สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม SA LEN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับผม ก็คือใครที่ได้ดูคลิปสุ่มกาชาเกียร์ไปเมื่อเช้าเนาะก็จะรู้นะครับผมว่า คือกล่องการันตีของผมเนี่ย มันขาดอีกแค่กล่องเดียวนะครับผม ซึ่ง ผมก็จะมาทำให้มันได้เลยนะผมกล่องการันตี แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ ruby จากที่เกมชดเชยนะ คือเกมมันยังไม่ชดเชยเลยทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจนะ คือแจ้งก็แจ้งไปหลายรอบแล้วนะครับ เกมก็ ตอบมาเหมือนเดิมทุกครั้งนะ บอกว่าอะไรนะ ขออภัยในความไม่สะดวกอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็บอกว่าแล้วจะคืน ruby ในลำดับภายหลังนะครับ อะไรประมาณเนี้ย คือมันช้ามากเลยทุกคน คือผมรอไม่ไหวแล้วนะ คือก็เมื่อเช้าผมก็สุ่มไป200 ruby นะ ruby นั้นก็น่าจะมาจาก แพ็กเกจที่ผมเติมไปนะครับผม ซึ่ง ก็ไม่ได้อะไรนะครับผม200 ruby เลยนะ แล้วตอนนี้กล่องการันตีของผมมันก็ขาดอีกแค่ครั้งเดียวนะ คือผมกระหายในกล่องการันตีมากเลยทุกคน ใครที่ดูคลิปผมตลอดก็จะรู้ว่า ผมนี่อยากได้มากๆเลยนะ ตั้งแต่วันแรกแล้วแหละ คือ วันแรกผมสุ่มได้ไปเท่าไหร่นะ 4,400 ใช่ไหมทุกคน ก็คือแบบผมก็กะว่ารอสัก 2-3 วันเดี๋ยว GM ก็คงคืน ruby มา แล้วก็ได้แล้วก็มาสุ่ม แต่ทีนี้คือรอมาถึงวันที่ 7 แล้วทุกคนก็ยังไม่ได้นะ ผมก็เริ่มเอา ruby จาก PVP หรือว่าจากที่ผมหาได้เนี่ยค่อยๆทยอยเปิดนะ ซึ่งตอนนี้ก็จะได้กล่องการันตีกล่องหนึ่งแล้วทุกคน ซึ่ง ในวันนี้วันเดียวกันนะครับผม คือเมื่อเช้าคือผมสุ่มไป200 ruby ใช่ไหม แล้วผมไม่ได้เว้ย คือผมกระหายในกล่องการันตีมากเลยทุกคน ก็ หลายคนคงจะงงนะว่า ruby ผมไม่มีแล้วผมจะมาสุ่มได้ไงก็ นี่เลยครับ กดไปก่อน นี่ทุกคน เห็นไหม <laughs> เห็นความพยายามของผมไหมทุกคน คือ165 ruby คือ165 ruby ก็33 ตัวนะทุกคน ก็คือไปไล่เก็บเลยนะ ไปไล่เก็บตัว stage หลักอะให้ได้33 ตัวนะ ให้เป็นร่าง master นะ คุณก็จะได้165 ruby นะครับผม มีใครเคยได้มากกว่านี้ไหมทุกคน อันนี้คือแบบมากสุดแล้วนะที่ผมหาได้อะคือปกติผมก็หาทีละ5 ruby 10 ruby นะ จากสมุดสะสมเนี่ย แต่นี่คือครั้งแรกเลยนะ ที่ผมหาได้แบบ100เกือบ200 ruby อะทุกคน คือคิดดูดิ ผมต้องการขนาดไหนอะคือผมนั่งหาตั้งแต่แบบ3 โมง 4 โมงอะตอนนี้6 โมงอะจะ1 ทุ่มแล้วทุกคน ก็นั่นแหละครับ ruby ของผมก็ ครบ200แล้วนะ มา ถึงเวลาที่เราจะได้กล่องการันตีแล้วนะครับผมเป็นไรเนี่ย โอ้ เมื่อกี้ฟาร์มของนะ มันไม่หมุนอย่างนี้นะทุกคน จะเป็นเหมือนวันแรกไม่ได้นะครับผม <laughs> วันแรกนี่คือสุ่มเซิร์ฟเน่ามากเลยนะอ่ะไป มาดูว่าความพยายามของผมในการหา ruby 200 ruby เนี่ยจะสูญเปล่าหรือเปล่านะ คือผมแบบต้องทุ่มเทแค่ไหนนะ ต้องแบบเสียเวลา3ชั่วโมงอะไปเล่น stage หลักอะทุกคน เพื่อให้ได้200 ruby นะอ่ะมาดูว่าเกมจะตอบแทนกับผมยังไง ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้หวัง7ดาวนะทุกคน สุ่ม200เนี่ย ผมขอแค่6ดาวอะทุกคน ขอไอ้6ดาวช่องอาวุธอะ ส่วนกล่องการันตีก็อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันละกัน คือแน่นอนแหละครับ ผมอยากได้ล่มมากเลยนะ อ่ะก็หวังว่าจะได้ล่ม อ่ะโอเค ชิ้นแรกเป็นแหวนสายฟ้านะผมก็ เกลือนะ เสื้อคลุมยามค่ำ หมวกกะโหลกไฟ คาถานกแก้ว โอ้โห5ดาวล้วนเลยเหรอ โอ้โห GM โคตรใจร้ายเลยนะ โอ้โห คือ5ดาวหมดเลยทุกคน โอ้โห รอบนี้โคตรแย่เลยนะ อ่ะ ก็หายไปแล้วนะครับผม200 รูบี้ที่ผม หามาเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะ โอเค แล้วก็มาถึง วินาทีลุ้นระทึกกันแล้วนะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมขอจะแคปจอแป๊บหนึ่งนะ เอาไปทำปกคลิป ก็ มันมีอีกกล่องหนึ่งอ่ะทุกคน กล่อง 35 ครั้งนะ ซึ่ง ผมไม่มั่นใจนะว่าผมจะสามารถเก็บ อีก 2,000 รูบี้ได้ไหมนะทุกคน คือถ้าเกิดผมสามารถเก็บให้ได้อีก 2,000 ภายในเดือนเนี้ย ผมก็จะเอายันกล่อง 35 เลยนะทุกคน แต่ถ้าเกิดผมไม่สามารถหาได้ถึง 2,000 นะ ผมก็จะไม่สุ่มนะครับ อย่างเช่นแบบ ท้ายเดือนแล้วอ่ะ ผมหาได้แบบ 1,700 อะไรประมาณเนี้ย คือผมอาจจะข้ามก็ได้นะทุกคน ก็ต้องมารอลุ้นอีกทีว่าผมจะมีประสิทธิภาพในการหาให้ถึง 35 ไหมทุกคน ก็ อ่ะ ข้ามเรื่องนั้นไปนะ <laughs> เรามาอยู่เรื่องนี้กัน คือตอนเนี้ยผมอยากได้อยู่ 3 ชิ้นนะทุกคน ก็คือล่มอันดับ1เลยนะ อันดับ1ผมอยากได้ล่มนะ อันดับ2อยากได้โล่นะผม โล่ช่องกลางนะ ก็ผมยังไม่มีสักชิ้นเลยนะ อันดับ3ก็เป็นสร้อยนะครับผม อ่ะ อันดับ4ดังโง่ ซึ่งดังโง่ผมไม่อยากได้เลยทุกคน คือขอเหอะออกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ดังโง่อะ คือขอเป็นแบบ 3 อันแรกที่ผมอยากได้นะ คือไม่เอาดังโง่นะ <laughs> ไม่เอาดังโง่นะ GM คือขอแบบขอล่มก็ได้อะ ล่ม โล่ สร้อย โนดังโง่นะ มา กดเลยทุกคน ไม่เอาดังโง่ โอเค มา ได้โล่แล้วทุกคน ก็โอเคนะครับผม มา เดี๋ยวผมมาใส่เจสสิก้าผมเลยนะ คือตอนนี้คือเกียร์ผมฟูมากเลยทุกคน อัปเกรดก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เกียร์6ดาวยัดไปเลยนะ คือเกียร์6ดาวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบในการเอามาอัพนะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากกว่าอย่างอื่นเนี่ยทุกคนเกียร์6ดาวนะ ใครที่อยากรู้ว่ามีประโยชน์ยังไงก็ เดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะก็มันมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะ มากกว่าการที่เรามาอัพอย่างนี้นะทุกคน ซึ่งการที่เรามาอัพอย่างเงี้ยผมมองว่ามันไม่ค่อยจะได้ประโยชน์สูงสุดนะ แต่ว่าไม่เป็นไรด้วยความที่ผมรีบร้อนไง มันจะได้ max เร็วๆนะ <laughs> โอเคเลยนะทุกคนคือได้โล่มาผมโอเคมากเลยนะ ล็อกก่อนทุกคน เดี๋ยวเกียร์หายนะเกียร์หายนี่ยุ่งเลยนะ โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่มีเกียร์ช่องกลางไงทุกคน มาเดี๋ยวผมขออัพละกัน ข้ามขีดจำกัดนะ ข้ามไป โอเค บวก4 อ้าวทำไมมันบวก4อ่ะทุกคน บวก5ดิ <laughs> โอเคนะครับ มาต่อไปเดี๋ยวผมมาสลับ option ละกันทุกคนมา คือผมอยากได้เป็นค่า หลบ skill นะครับผม หวังว่าผมจะได้หลบ skill นะ ขอหลบ skill ไม่ได้นะครับผม คือช่องหลังผมมีรถแร่แล้วไงทุกคน ผมเลยคิดว่าหลบ skill อะมันได้ง่ายจังอะทุกคน <laughs> พูดไป 2-3 คำได้แล้วเหรอ เดี๋ยวผมขอถอดเกียร์แป๊บนึงนะ แต่ว่าผมอาจจะไม่ใช้ ruby นะ คือผมพยายามจะประหยัด ruby ที่สุดทุกคน เพราะว่าคือผมอยากจะเก็บให้ถึง 2,000 ภายในเดือนนี้นะ ผมจะได้อีกกล่องหนึ่งทุกคน เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนดูโฆษณาเสร็จแล้วกัน คือเมื่อกี้ผมพยายามจะถอดแล้วนะ ซึ่งมันเขียนว่าไม่สามารถดูโฆษณาได้อะทุกคน มันบอกว่าดูเกิน10ครั้งอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งวันนี้ผมยังไม่ได้ดูสักครั้งเลยนะ เอาเป็นว่าผมใช้ ruby ไปเลยละกัน ไม่ให้ดูก็ไม่ดูนะ <laughs> ไม่ให้ดูผมก็ไม่ดูอ่ะก็ได้เนาะ โอเค ก็มีประมาณนี้ผมสำหรับเจสสิก้าผมนะ โอ้โห ค่านี่ฟูมากเลยทุกคน มา ก็เกียร์เจสสิก้าผมโคตรฟูเลยนะทุกคนมา ใครจะเอาลงบ้างเนี่ย คือหลบ skill ผมอยากได้สัก40อะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผม ผมใช้ 37ไปก่อนละกัน มา เดี๋ยวเราลองไปเล่น stage หลักกันดูไหม คือผมอยากรู้ว่ามันจะโกงแค่ไหนนะ <laughs> คือตอนนี้คือเกียร์จันทา3ช่องเลยทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าเจสสิก้าของผมเนี่ยจะแร่เท่าไหร่นะ มาใช้ทีม5นี่เลยทุกคน โอ้โห ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมสำหรับระยะเวลาที่ผมหาไปนะ เป็นเวลาหลายชั่วโมงนะผม โอ้โหเลยทุกคนดูเจสสิก้าดิ แร่100เดียวนะ โอ้โห <laughs> โคตรสุดอะทุกคน แร่150นะ โอ้โห โอ้โห อุ้ย โอ้โห ห้าวไงทุกคน ไม่เป็นไรนะ ผมมาดูเฉยๆว่าแร่มันเท่าไหร่ แร่150เองทุกคน โอ้โห คือประหยัดแร่ได้มากเลยนะ เฮ้ย โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมสำหรับเจสสิก้าของผมนะ ซึ่งวันนี้ก็ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับการ เปิดตู้กล่องการันตี 25 ครั้งนะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมก็ไม่ได้รอ ruby คืนสักทีนะผมใช้ ruby ตัวเองนี่แหละสุ่มอีกทีเลยนะ <laughs> ก็หวังว่า GM จะคืน ruby ผมภายในเร็วๆนี้นะ คือถ้า GM คืน ruby ผมมา 600 ใช่ไหม ผมก็หายแค่ 1,400 เองทุกคน ซึ่งผมมองว่า 1,400 ruby ก็ไม่ใช่งานยากสำหรับผมนะ ก็จะมีพวกแพ็ครายเดือนอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถหา ruby ได้อีกใช่ไหมทุกคนก็จาก PVP อีกตั้ง3 week นะ เอาเป็นว่า คือถ้าเกิดผม ruby ถึง 2,000 เมื่อไหร่ผมก็จะมาสุ่มแล้วกันทุกคน แต่ถ้าเกิดเดือนนี้ผมไม่ถึงก็อาจจะต้องไม่ได้เอาตู้เลือกเกียร์นะทุกคน ซึ่งถ้าเกิดผมได้เลือกจริงๆนะ ผมอาจจะเลือกเป็นล่มนะครับผม เพราะว่า มันยังไม่ เป็นไปตามเป้าหมายที่ผมตั้งไว้นะ ก็คือ ล่ม 3 ชิ้นนะครับผม ซึ่งผมว่ามันจะน่าจะได้สัก2ชิ้นนะทุกคน คือผมเลือกมาชิ้นหนึ่งใช่ไหมผมมีชิ้นหนึ่งก็2ชิ้นก็โอเคแล้วนะครับผม เพราะว่าเกียร์ช่องหลังผมก็ได้มาเยอะพอสมควร เอาเป็นว่าคือผมพอใจแล้วแหละทุกคนถ้าเกิดผมสุ่มไป 2,000 ผมเกลือ ยังไงผมก็ยังได้กล่องเลือกเกียร์ผมก็จะเลือกเป็นล่มแล้วกันเนาะ โอเควันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับเนาะสำหรับวันนี้นะ ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ <laughs> เป็นกำลังใจให้ความพยายามของผมเลยนะคือผมแบบ <laughs> วันนี้คือโอ้โหเหนื่อยมากทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ก็สวัสดีครับ